เอามาให้ชมกันอีกชุดนะครับ ชุดผสมพม่าง่อนใต้หวัน ตัวนี้คือเจ้าเทาแลมโบนะครับ เทาแลมโบ สายพ่อจะเป็นสาเทพบวกมัจจุราชขาวนะครับ สาเทพก็เป็นลูกเสือดำแล้วก็ชนะล้านเทิดไทยครับ มัจจุราชขาวก็เป็นง่อนครับ ส่วนสายแม่จะเป็นแสนเปียวบวกคู่เกิดไดโนเสาร์ แสนเปียวก็ตัวชนะล้าน คู่เกิดไดโนเสาร์ก็เป็นลูกเสือดำ ตัวนี้จะเป็นติดเลือดเสือดำทั้งฝั่งพ่อและฝั่งแม่ แล้วก็มีเลือดใต้หวันทั้งฝั่งพ่อฝั่งแม่เลยนะครับ คอกพี่ของแม่เจ้าเทาแลมโบก็จ่ายลูกชนะล้านนะครับ ตัวนั้นน่าจะชื่อว่าเจ้าดับเบิลแบ็คครับ ถ้าจำไม่ผิด สายพ่อสายแม่จ่ายลูกมีผลงานชัดเจนครับ ผมนำเข้ามาผสมกับ แม่พันธุ์ที่คู่เกิดมีผลงานแล้วก็แม่พันธุ์ที่จ่ายลูกดีครับ แม่แรกครับ แม่ข้างหน้านี่ครับ แม่พันธุ์ที่คู่เกิดมีผลงานครับ คู่เกิดชนะมาสองไฟต์ กำลังเลี้ยงชนไฟต์ที่สามครับ ตัวนี้ก็เป็นหลานสาเทพอีกตัวนะครับ แม่เขาจะเป็นสาเทพบวกคู่เกิดแสนเปียว ส่วนพ่อจะเป็นจักรินครับแม่นี้ ส่วนแม่ที่สองจะเป็นแม่ที่จ่ายลูกดีนะครับ ชุดพี่แม่นี้ก็ชนสองแสนสองครับ ผมเลยนำมาพัฒนา แล้วก็เห็นการจ่ายลูกแล้วครับแม่นี้จ่ายลูกดี ชุดนี้ผมจะทำเป็นไก่สไตล์ ทางดีแข้งดีนะครับ ที่สำคัญจะเน้นเรื่องกระดูกโครงสร้างครับ พ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์ชุดนี้ก็ กระดูกโครงสร้างหายห่วงครับ ผมชอบไก่ที่กระดูกโครงสร้างดีๆครับ เวลาโดนปะทะ มันจะไม่ค่อยยุบครับ มันจะฟื้นเร็ว รอติดตามครับชุดนี้จะออกมาในแนวทางไหนสไตล์ไหนครับ ยังไงก็ต้องรอเช็คลูกๆก่อนครับ ถึงจะสายเลือดดีก็ต้องรอเช็คลูกครับ ชุดนี้เป็นพ่อพันธุ์ใหม่ แล้วก็แม่พันธุ์ที่จ่ายลูกดี แล้วก็แม่พันธุ์ที่คู่เกิดมีผลงานนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนชอบแนวทางการพัฒนา ยังไงฝากติดตามครับ ผมจะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆครับ